สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหลักการทำงานของ MPPT Charger กันนะครับ หลายคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด MPPT หกสิบ แอมป์ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ถอดมาแต่บอร์ดแบบนี้เลย จอก็ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นจอของทางร้านนะกำลังทดสอบเครื่องอยู่นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ มันจะ built in อยู่ใน Inverter Hybrid ระบบหม้อแปลงรุ่นหนึ่งนะครับ ก็หลายๆรุ่นใช้อยู่นะครับ เป็นบอร์ด หกสิบ แอมป์นะรุ่นนี้นะครับ ก็ลูกค้าถอดมาแต่บอร์ดนะครับ ก็ อาการ basic ทั่วไปนะครับ ก็ ไอ จี บี ที ช็อตนะครับ มีไฟแผง มีไฟแบตเข้าแต่มันไม่ยอมชาร์จ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กำลัง run ทดสอบบอร์ดอยู่นะครับนี่เดี๋ยวจะพามาดูหลักการทำงานของ MPPT นะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็น ชาร์จเจอร์แบบ MPPT นะครับ ให้ต่อแรงดันสูงเข้าไว้จะเป็นดีนะครับ บางคนซื้อ MPPT มาแล้วยังขนานแผงอยู่นะครับ การขนานแผงมา สองสาม แผงเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่านะครับ ยิ่งแรงดันต่ำนะครับ แกน boost พวกนี้หรือ ไอ จี บี ที ยิ่งทำงานหนักนะครับ เพราะว่าแรงดันต่ำนะครับ ยิ่งแรงแรงดันต่ำการที่จะทำกระแสหรือทำแรงดันสูงได้ มันก็จะทำการต้องทำการ switching เปิดค่า duty cycle ที่กว้างขึ้น พูดง่ายๆว่า ไอ จี บี ที มันจะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อให้ค่ากระแสค่าแรงดันได้ตามที่เรา setting นะครับ แต่ว่ากลับกันนะครับ ถ้าเราต่ออนุกรมแผงมานะครับ อนุกรมแผงมาแรงดันสูงแต่กระแสมีต่ำเนี่ยนะครับ เนื่องจากแรงดันมันสูงอยู่แล้ว ไอ จี บี ที หรือว่าอ่าหรือว่า MOSFET ก็ไม่ต้องทำงานหนักมาก เพราะว่ามันสวิตช์แค่นิดเดียว แรงดันกระแสมันก็ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ระบบพวก boost converter พวกนี้นะครับ หรือ MPPT พวกนี้ ให้ต่อแรงดันสูงไว้จะดีกว่าแรงดันต่ำแล้วไปขนานแผงเยอะๆนะครับ ขนานแผงสามแผงเนี่ยกับอนุกรมสามแผงเนี่ยนะครับ บางทีอนุกรมกับขนานบางทีมันจะทำค่ากำลังวัตต์หรือกระแสอาจจะได้เท่ากันก็จริง แต่วงจรด้านในการอนุกรมเนี่ยมันจะทำให้วงจรด้านในทำงานได้เบาแรงกว่า พูดง่ายๆ มันจะทำงานน้อยกว่า แต่ได้ประสิทธิภาพเท่ากัน เผลอๆบางทีการอนุกรมแผงเนี่ยจะได้พลังงานโดยรวมอาจจะมากกว่าการต่อแบบขนานก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้า MPPT เนี่ยก็แนะนำให้ต่ออนุกรมราวๆ สองถึงสาม แผงก็แล้วแต่รุ่นนะครับ อย่าง basic ทั่วไปรุ่นห้าอ่าสามสิบ แอมป์หกสิบ แอมป์เนี่ย โดยทั่วไปมันก็จะรับแรงดันได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อนุกรม สองถึงสาม แผงได้นะครับ บางคนมี สาม แผงก็ขนานทั้ง สาม แผงก็มีนะครับ แบบนั้นก็ทำได้แต่ถ้าอนุกรม สาม แผงอ่าน่าจะทำงานดีกว่านะครับ บอร์ดจะทำงานน้อยกว่านั่นเองนะครับ แต่ได้กำลังอาจอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ นะอย่างกรณีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพูดกลับไปกลับมาอาจจะงงนะนะครับพูดง่ายๆก็แนะนำให้อนุกรมแผงนั่นแหละนะครับไม่แนะนำให้ขนานหลายๆแผงนะครับแรงดันมันต่ำไปอาจจะเริ่มทำงานน้อยกว่าด้วยอาจจะเริ่มทำงานช้ากว่าในการขนานแผงเพราะแรงดันมันมันมันเริ่มช้ากว่านั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูการทำงานกันนะครับนี่ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย วัตต์นะครับชาร์จ สี่ แอมป์นะครับแรงดันฝั่งแผงมาประมาณหนึ่งร้อยโวลต์นะครับชาร์จด้วยระบบ สี่สิบแปด โวลต์นี่ชาร์จอยู่ สี่ แอมป์นะครับตอนนี้มาดูกระแสฝั่งแผงนี่นะครับกระแสฝั่งแผงเนี่ยมันจะเข้าผม limit ไว้แค่สองแอมป์นะครับนี่กระแสฝั่งแผงนะหนึ่งร้อยโวลต์ limit ไว้สองแอมป์นะครับ แต่ชาร์จเข้าแบตนะครับผมจำลองสถานการณ์การชาร์จด้วย dummy load นะครับเพราะฉะนั้นค่ากระแสมันก็จะขึ้นมาไม่เยอะนี่เห็นไหม ก็ประมาณสามแอมป์สี่แอมป์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ MPPT มันจะ boost กระแสตรวจจับค่ากระแสอยู่เรื่อยๆมันจะเป็นการ คำนวณจุดที่ได้พลังงานมากสุดมันก็จะเอาช่วงนั้นมาทำงานนะครับกระแสก็จะขึ้นขึ้นลงลงบ้างบางช่วงนะครับนี่ สามจุดแปด สามจุดเจ็ด สี่ แอมป์ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม แรงดันก็ถูกดึงลงไปถึงอ่า เจ็ดสิบแปดสิบโวลต์แล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วก็คำนวณใหม่อะไรประมาณนี้นะครับก็อ่า MPPT มันก็จะคำนวณอ่าค่าพลังงานณจุดสูงสุดที่มันทำงานได้นะครับ นี่ อ่าก็ประมาณนี้นะครับงานทดสอบ MPPT นะครับตัวนี้บอร์ดลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับโอเคก็ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อาจจะขนานแผงอยู่ก็ลองเปลี่ยนเป็นอนุกรมดูนะครับยิ่งคนที่เดินสายไกลเนี่ยอนุกรมก็จะได้เปรียบกว่านะครับก็ลองไป ปรับปรุงลองระบบดูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องทดสอบที่หน้างานนะครับแล้วแต่ความสะดวกของ แต่ละพื้นที่บางคนนะครับถ้าเสี่ยงที่จะมีเมฆมีเงาของต้นไม้มาบังแผงก็ให้ขนานแผงจะดีกว่าแต่ถ้าบางคนนะครับพื้นที่โล่งไม่มีเงาบังแผงอนุกรมแผงก็อาจจะดีกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองทดสอบกันดูเองแล้วกันนะครับตามแต่พื้นที่เนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ